สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาเดทกราฟของ Bitcoin นะครับผมตอนนี้นะครับ สิบเก้าจุดสามสาม นอนแล้วนะครับ ก็ คาดการณ์ด้วยว่านะครับ time frame เอส หนึ่ง นะครับ ก็น่าจะบินมาแถวๆ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดดู time frame เอส สี่ นะครับก็ เอส สี่ เดี๋ยวมาดูนิดนึง นะครับก็โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆโซนแถวแนวรับครั้งก่อนหน้าที่มันไม่ลงลงมาไม่ผ่านแล้วก็ขึ้นไปวนกลับมาเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วจะขึ้นไป test ที่แถวแถวแนวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ time frame ของ Day จะเป็นแท่งสีเขียวเป็นรูปหัวแล้วก็มีหางนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นแท่ง confirm ยืนยันขาขึ้นหรือจะเป็นสีแดงเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม sideway อ่าหมายถึงว่าสไลด์ไปข้างซ้าย จากซ้ายไปขวานะครับไปดูแท่งเทียนกันกับตัวของ Day ได้เลยนะครับผมจะเป็นแดงอะไรก็ได้ครับแต่เรียบร้อยจะเรียกว่าไม่แน่นะครับไม่แน่ใครจะไปรู้มันอาจจะบินขึ้นมาแต่แถว สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็ได้เป็นไปได้หมดนะครับถ้าสดชื่นนะครับผมโอเคนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับนะครับก็แนวรับ แนวรับ ขึ้นไปเมื่อหลุดรับก็ต้องวนกลับไปเป็นแนวต้านนะครับเพราะว่า time frame เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เดี๋ยวมันต้องย่อลงมาบ้างธรรมดานะครับผมนี่คือการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับผมและ เอฟ ซี และขอบคุณทุกคนที่อยู่ในไลน์กลุ่มผมด้วยนะครับผมก็ทุกตัววันนี้ผมเก็บของได้ครบแล้วนะครับผมสำหรับส่วนตัวนะครับแต่ไม่สามารถบอกได้ละเอียดว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมก็ ถ้ามีบางตัวก็ส่งให้กับเพื่อนๆในกลุ่มได้ดูบ้างนะครับผมนะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่แต่ยังไงก็ตอนนี้บวกทุกตัวแล้วนะครับตัวนี้บวกทุกตัวแล้วนะครับผม ตัวที่ร้อนแรงที่ของในดวงใจผมตอนนี้นะครับก็ทุกตัวก็จะเป็นของ Velo นะครับ Velo ก็พูดกันตรงๆว่า ตอนนี้เมื่อกี้ไปหกบาทยี่สิบแล้วนะครับเพื่อนๆก็นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ผมบอกแล้วว่ามันจะย่อลงมาก่อนนะเมื่อย่อลงมาก่อนแล้วมัน sideway สุดท้ายก็ทำ new high ใหม่นะครับสำหรับตัว Velo นะครับก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าคนไหนได้เทรดอยู่หรือเปล่านะครับก็ทุกคลิปที่ผมทำก็ไม่เคยใจให้ใครซื้อขายตัวไหนตัวไหนนะครับนะครับแต่ตัวนี้ cap ที่ผมดูตั้งแต่บาทสามสิบกว่าๆบาทสี่สิบนะครับแล้วก็ขึ้นมา ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วดังนั้นทีนี้เขาขึ้นมา test แต่แต่บาทห้าสิบอ่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ผมไม่แน่ใจว่าประมาณหกสิบอ่าสามสิบ ดอลลาร์ประมาณห้าสิบบาทนะครับลองเอา หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไปคูณสามสิบสามดูนะครับจะแปลงเป็นเงินไทยนะครับอย่างน้อยๆห้าสิบนะครับจากสองบาทไปห้าสิบเพื่อนๆคิดว่ากี่พันเท่าครับผมกี่พันเปอร์เซ็นต์นะครับก็ช่วยคำนวณให้ผมหน่อยนะครับก็ลองดูนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับข้อมูลสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ ทุกตัวนะครับมันก็ rebound ขึ้นมานะครับผม rebound ขึ้นมาตามบิตคอยน์นะครับแต่หวังว่าบิตคอยน์คืนนี้ ในมุมมองส่วนตัวตาม time day นะครับจะต้องเป็นแท่งลักษณะ อ่าแต่แถวโซนนี้ครับ สี่หมื่น นะครับน่าจะวนมาแถวปิด สี่หมื่น แล้วก็ทำเป็นหัวหัวเรียกว่าผมไม่รู้จักแท่งเทียนนะครับหมายความว่าเป็นหัวเขียวๆนะครับแล้วก็เป็นหาไส้ยาวๆแล้วก็ทำเป็น pattern การเคลื่อนที่การกลับตัวจะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปนะครับอาจจะเป็นแท่งนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะระวังเจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้ามันอาจจะทุบลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทุบมาก่อนแล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับสมมติว่าปิดแบบนี้มันทุบลงมาแล้วก็ดึงขึ้นกลับนี่คือการเดาของผมนะครับคลิปนี้โอเคครับผมนะครับหวังว่าให้มันยืน สามหมื่นเก้าพัน ให้ได้นะครับโอเคครับยังไงก็ตลาด rebound ขึ้นมาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับหากการลงทุนมีความเสี่ยงก็ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ